สวัสดีครับทุกคนผมชาวกวยชะกังลาวอันล้อเล่นไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ในเกม Evolution of Species 2 นั่นเอง มา คุ้นไหมเหมือนเกมอะไร ใช่ไง มันคือเกมสปอยนั่นเอง ที่ผมมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่อะไร ผมผิดหวังกับเกมของค่ายสปอร์มากเลยที่มันทำลงมือถือ มันทำได้แบบว่าไม่ถูกใจซะเลยนะ วันนี้เราเลยมาเล่นเกมก๊อปเกรดA กันดีกว่าทุกคน เอาละเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เสียเวลามามากพอละ เข้าเกม play เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเนี่ย multiplayer ทางด้านขวา แล้วก็เล่นคนเดียวทางด้านซ้าย คนเดียวดีกว่า นี่ทุกคนเกมนี้สามารถเลือกกาแล็กซี่ได้ด้วย เห็นไหมทุกคนเหมือนในคอมเลยอู้เห็นไหมดูสิอู้มีหลายดวงดาวจัดเลย ถ้าเป็นในเกมแท้นี่มันก็เหมือนอันนี้เลยนะเนี่ย นั้นเอากาแล็กซี่ด้วยกัน CY 190 190 เห็นไหมอู้เกมมาทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะแบบว่า ตอบโจทย์พวกที่แบบอยากเล่นเกมสปอร์ในคอม แต่ไม่มีคอมอ่ะโอ้โหตอบโจทย์สัตว์นั้นเอาเป็นดาวสีฟ้าแล้วกันผมชอบสีฟ้า ไม่ได้ ดาวนี้ไม่เหมาะกับการอาศัยอยู่ ดาวนี้เหมาะกับการอาศัยแต่สีมันมาเหมือนน้ำเน่าเลยหน้าแต่งตัวนี่ใช้ได้เลย เป็นสองตาแล้วกัน ก็จะได้วิวัฒนาการมาเป็นคนไงล่ะ เลือกไซส์ได้ อุ้ยเหี้ยน่าเกลียดจัดนั้นเอาตัวนี้แล้วกันนะ เติมเทโบได้ด้วยเหรอ 49 DNA เลเวล 8 ไม่จริงนะสามารถเลือกเป็นสัตว์กินเนื้อ กินพืช อ๋อ โทษทีครับผมเป็นพวกกินเนื้อ มาเลย อ่ะ 22 DNA 10 DNA เอาเลย let's go เอ้า นี่ไงได้ละ นี่มันจะกลายเป็นไซส์เบลอเลย จะได้กินง่ายๆ ไอ้ปากจู่ๆนี่ด้วย ไอ้เหมือนอะไรวะ เหมือนเคเลย KUY เอาละทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในโลกของเราแล้ว ดูดิ ทำอย่างเหมือนน่ะ แต่ข้อเสียคือกราฟิกมัน ไม่ได้เหมือนในคอมมากแต่ดูฉากหลังดิ โอ้โหโอ้ยเหี้ย ตัวอะไรเนี่ย เอ้ย คนดูครับผมขอแนะนำก็คือปิดเน็ตเล่นนะ เพราะว่าโฆษณาเยอะมากเกมนี้นะ กัดมัน เออ นั่นแหละ กัดมัน กัดมัน กูจะดูดจุ๊บๆเลยไอ้หนุ่มเอ้ย เออ ผมเลือกมาเป็นทั้งสัตว์กินพืชและสัตว์กินเนื้อนะ เพราะฉะนั้นก็ easy นี่กัดตูดเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย มาสิ จะสู้กูเหรอ มา มา มึงอะ มาดิ เชี่ยอะ เอากูตาย นี่กูตาย เมื่อกี้ทำไมเพื่อนเราไม่ช่วยวะไอ้เหี้ย เพื่อนเราออกจากตัวใหญ่ กูตายแล้ว ชีวิตนี้กูคงได้แค่เป็นตัวนี้แหละนะ ย่ำ แดกกับพ่อมึง มานี่มึงอะ กูนักเลง มา มา มึงอะ มึงอะ มา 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 มากัดกูมา มึงอะ ไอ้เหี้ย กูตายแล้ว โอ้ย เห็นไหมทุกคน เกมนี้มันให้อารมณ์เหมือนในคอมมากเลย นี่แหละ สิ่งที่ผู้เล่นบางคนต้องการ Jesus หวัดดีเพื่อน เดี๋ยวกูช่วยกินนะ นี่ขอบ้าง ขอบ้าง กูขอหน่อย ไม่เอาดีกว่า เมื่อกี้มึงไม่ช่วยกู กูเชี่ยว่ายน้ำโคตรช้าเลยใช่ไหม โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอ้ย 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 อุ้ย เหี้ย เอ้ย ไปลาช็อตไม่ทัน วิ่ง เฮ้ย เนื้อ เอ้ย ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกสิงโต คุยอะไร กูตัวใหญ่แล้ว มึงทำไม หืม ทำไมฮะ ฮะ ช้าไวเหี้ย ดูวิดีโอเพื่อรับ DNA ไม่เอา ปลดล็อกของอะไรเนี่ย หนาม เทโบ ปากกินเนื้อ แล้วก็หนามยืดแทง ใจเซิร์ส มาใส่หางดีกว่านะ เพราะแม่งช้ามาก 49 เลยเหรอ มาเป็นตีนกบได้ไหมอ่ะ 26 ไม่มีตังค์ มั่งถ้าเราปรับไซส์หางให้มัน พี่บิ๊ก เออ นี่แหละ มาแล้ว ไอ้แจ๊สเวอร์ชัน 2 ออกโรง เอ้า ไอ้ตัวเล็กไปกัดตัวใหญ่ทำไมล่ะ กูจะกัดเอง ขอจิกหน่อยดิ เออ นั่นแหละ ตีกันเลย ตีกันเลย เออ ตีกันเลย เปิดกาบเรือเลย กัดแม่งเลย เหี้ยมีหนามด้วย เอ้ย หนาม เอ้า หนามมึงหดแล้วมึงโดนกู มีหางเดียว คิดว่ามึงจะตามสามหางได้เหรอวะ มานี่มามึงอะ มา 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 ตีข้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย เหมือนเรือรบกำลังจะแย่งกันเลย อีเชี่ยนี่ฮิว ที่เริ่มเพิ่มมาจากไหนวะ อย่าไปยุ่งกับไอ้ตัวด้านซ้ายนะ ถ้ายุ่งแล้วกูว่าน่าจะแตก โอ้ มีพืชนี่ว่า งำงำงำ โอ้ย เหมือนพืชจะเพิ่มน้อยมากนะเนี่ย อาหารมา อาหารมาทำไม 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 เอากัดกันเองได้ด้วย เอาชิบหายแล้ว กูขอโทษเพื่อน ขอโทษ กูขอโทษ จะตีกู ขอโทษ มึงเอาไงวะ ฮะ ฮะ มึงเอาไง ไอ้เชี่ยนี่ มึงเอาไงวะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ เอาไงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูสู้ไม่ไหว เอาไงวะ เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว มึงโดนกู แม่ อุ๊ย มาตีแรงกูอีก เอา มึงสัตว์กินพืชเหรอเนี่ย ช่วยกู อย่าตีกู กูยังไม่อยากตาย โอ้ย อย่าตีกู ไอ้แม่ ไม่จริง ไอ้เหี้ย ดิฟ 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 มาดิ มาดิ จุดอ่อนแกก็คือข้างหน้าไงล่ะ ข้าคือคนที่สร้างแกขึ้นมานะ ตายซะเถอะมึง นี่เสร็จกู เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปหาเรื่องเพื่อนสนิทนะ มันเอามึงถึงตาย ข้อดีคือเกมนี้มันสามารถคืนทรัพยากรที่เราสร้างไปคืนมาได้ครบถ้วนนะ แบบซื้อมา 10 ก็ขายได้ 10 ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ผมได้ทำการติดเทอร์โบมาแล้ว ตอนนี้กลายเป็นสัตว์กินเนื้อแบบเต็มตัว โดนกู กูมาแล้ว อุ๊ย มันกัดกูทีเดียวตาย กัดทีเดียวเกือบตาย เย็ดแม่ ทำไมมันช้าจังวะ หรือว่าหางดีกว่าฮะ นี่กูกางหนามเลย กางอาณาเขต นี่กินตูดซะ มานี่มึงอะ ไอ้หนูเว้ย อี กูแดก กูแดก อุ้ย ตัวใหญ่ขึ้น อุ้ย เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย เห็นไหมคุณผู้ชม ตาโตๆ ตัวสีฟ้า โห ตัวเบ้อเร่อเลยแม่ ไม่ได้ เอ้ย ไอตัวเหี้ยนี่หว่าที่ทำไว้ตอนที่เรายังอยู่ ตอนที่เรายังเล็กๆ มึงโดนกู กางอาณาเขต กางหนามแล้วมึง ตาย ตาย มาสู้เหรอ สู้เหรอ มาดิ มาดิ เอ๊ะ ทำไมมันกัดเจ็บกว่ากูวะ ไอ้เชี่ยนี่ กูมีหนามนะ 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 เฮ้ย มึงโกงแล้ว มึงโกงกูละ กางอาณาเขต จอดแทง เออ กูตาย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ กูตาย เอ้ย กูเริ่มชักจะเกลียดเกมเหี้ยนี่แล้วนะ กูอุตส่าห์ชมไป โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ สู้ไม่ได้ เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่ดีใช้ได้เลย สามารถทำให้เราหายอยากได้อยู่นะ เกมนี้ แม้มันจะไม่มีระบบขึ้นบกเหมือนในคอม แต่ก็ยังไงอะ มันทำออกมาได้ดี ดีเลยแหละนะ แต่กราฟิกอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการ แต่เป็นเกมที่สนุกมากๆ เลยอะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนดูแล้วล่ะว่าชอบไม่ชอบ ชอบแบบไหนกัน เกมแท้ เกมก๊อป แล้วแต่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นผมพอแค่นี้ละ ไปละ บาย